ถ้าเล่น normal เราพยายามสุ่มเล่นดีกว่าคุณผู้ชม เอาแบบนี้แล้วกัน กดสุ่ม ตัวแรกได้อะไรเล่นตัวนั้นเลยคุณผู้ชม 3 2 1 โอ้ทำไมต้องได้ตัวที่เล่นบ่อยด้วยวะ Udyr เวท ผมเล่น Udyr เวทแล้วกันครับเกมเนี้ย ผมว่าต้องเฟดรัดปะเฟดรัดแล้วก็เวทปะแต่ชิ้นแรกน่าจะเป็นเทอร์โบนะ ผมว่าเทอร์โบโหด ออกเทอร์โบเสร็จแล้วก็ขึ้นแบบลิสเบนแบบของเวทไปเลยอะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปฉี่ก่อน
5 minutes later.
มาคุณผู้ชม Udyr เวท ปัญหาคือมันมีของเวทอะไรบ้างครับที่น่าสนใจ ถ้าเราจะเล่นเวทแล้วเราจะขึ้นเทอร์โบทำไมอะผมว่าใช้เด็กพุ่งดีกว่าคุณผู้ชมใช้เด็กพุ่งแล้วก็ลิสเบนหรือนาซันทุสแล้วก็คอสมิกได โอเค <coughs> ไปให้สุดแล้วหยุดที่จอเทา เฮ้ย ระดับผมแล้ว Udyr เนี่ยผมฝึกซ้อมฝีมือมาเยอะ ผมบอกแล้วผมไม่มีพลาดแล้วรอบที่แล้วที่ผมเคยเล่น Udyr เวทอะแล้วแจกอะเพราะว่ากินก็จะกินเล่นก็จะเล่น เพราะว่าผมยังไม่ค่อย main Udyr ไงตอนนี้ผม main ละตั้งแต่มันเป็นตัว meta ผมก็เล่นบ่อยไงผม main ละผมว่าผมเล่นได้ Udyr เวทอะคุณผู้ชมผมว่าผมทำได้ว่ะฟาร์มไปฟาร์มแบบ full clear ด้วยอย่าไปสนใจอะไรทั้งนั้นคุณผู้ชมผมบอกเลยโอเคฟาร์มไปเฮ้ยเอทอกมันปักวอร์ดตรงไอตรงหญ้าไก่ครับไม่ใช่หญ้าไก่เราสบายต้องรอ wave หน้าคุณผู้ชมผมจะยืนรออุ้ยเหี้ยแม่งมุดสอดมาโคตรเท่เฮ้ยริเว่นไม่เอานะนี่ล่ะนี่ล่ะเป็นไงประเดิมมาอย่างสวยผมบอกแล้วผม main Udyr ปูล่างไปยังเนี่ยอ๋อขอบคุณครับขอบคุณนูนูอะที่ยังเหลือปูล่างให้ผมคุณผู้ชมกำลังไปครับผมกำลังเดินทางไปขอโซ่แม่นๆดิอย่าให้ผิดหวังดิอู้ว้าว้านี่ไงนี่ไงผมบอกแล้ว Udyr เวทว่ะเอาว่ะ กำ <coughs> ลังไปแก๊งเดียวคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสเกมมันชิวอยู่แล้วงองานี่ไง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 ไปกลับบ้านครับเฮดเทคพุ่งสินะไปลุยต่อทำไมแรงไม่เป็นแบบนี้นะคือฟอร์มมันไม่มาคุณผู้ชมมันทำอะไรไม่ได้อะไม่ออกขวาเหรอพี่ไม่เอาอ่ะคือพี่อยากออกอะไรที่มันแบบว่าช่วยพุ่งไปตันอ่ะมันจะได้ตันง่ายๆอ่ะคุณผู้ชมลองนึกภาพดิกดหมีเข้าไปแล้วแบบพุ่งไปตันอ่ะโอ้โหเท่ตายครับเสียนะเสียนะเอามูมูโผล่บนอ่ะฟาร์มไปฟาร์มไป โอเค เกลี้ยงครับผมบอกเลยว่าเกลี้ยง อ๋อหอมีเลสด้วยเกลี้ยงบอกเลยว่าไม่เหลือปลาหมดเอาหมดอะผมอะบอกเลย minion ผมนำไปไกลยังเนี่ย57กับ36โอ้โหเริ่มห่างแล้วว่ะคุณผู้ชมเจอมันน่าจะเจอมันในป่าว่ะแต่ว่าถ้าไปสู้กับมันมันจะ2-1นะแต่ผมอยากเล่นว่ะขอหน่อยดิขอลอง skill หน่อย โอ้ยเฮีย โอ้โคตรแรงอ่ะผมบอกเลยว่าโคตรแรงอะครับจาน มาแล้วโอ้ กูไป ไหวแล้ว TF ลงมาผมไปเลยครับไม่อยู่แล้วฆ่ามันได้ป่าวะเรือบอง เลือดเกือบเต็มอ่ะโชว์หน่อยดิ นี่ไงล่ะ <laughs> กำลังไปครับ เค เค เฮ้ย ว้า ว้า ว้าเจ็บเหลือเกิน อ๋อ โอ้ my god โอ้ TF อ่ะ TF มันน่ารำคาญเกินอ่ะอาจารย์ผมออกจ่อเวทด้วยอันนี้สร้างความเสียหายเป็นเวทป่ะเออนกผมต้องแรงที่สุดครับไม่เอาออกเท้ารถซีซีดีกว่าคุณผู้ชมไม่ไหวไม่ไหวผมมีพุ่งมันตันละคุณผู้ชม ที่ทีมผมโคตรดุ เลล่างกูเอามังกรแล้ว อย่ามันแฟดหนี ผมไล่ อุ้ยหลายไม่ทันจาน เงา ดูเฉยดูเฉย เงา เงา หล่อหลาดเอ้ยจาน อ๋อ กดซอนย่าใหม่อ่ะ โอ้อุตส่าห์รอลาดอ่ะคือได้เลยอ่ะเราได้ชัวร์เลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ยใจนกตบทีเดียวผมบอกเลยเลือกแค่นั้นผมว่าตายว่ะคุณผู้ชม minion ผมโคตรเยอะเลยว่ะ minion เท่าเลนเลยเฮ้ย Udyr กู top form จัดเลยว่ะเกมเนี้ย คุณผู้ชมดู minion ผมดิ116แล้วว่ะฝั่งนู้นยังโอ้สลองสแลงกันอยู่เลย มีมวยมีมวย มีมวยมีมวย อย่าผมมาผมเอง ดู step ผมนะกดพุ่งปั๊บตันจับโอ้โหเฮียละเฮียละ ไม่ไหววะ เฮ้ยไหวผมว่าไหวละ
Round two, fight.
แน่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my gosh โอ้ my gosh อ้า อ้า ผมคิดว่านะ คาราดิสเบม คอสมิกย้ายออกนี้ต่อมันก็เป็น1 2 3 จึงถามจากทับเทโอเคจบรู้เรื่องไปเดี๋ยวเราไปปล่อยลิฟต์กลางครับคุณผู้ชม ไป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 โอ้มังกรลมทำไมเล่น Udyr ทีไรมันได้มังกรลมตลอดเลยวะ ไม่มีสมัยอ่ะผมไม่มีสมัยอ่ะ jungle โหดเกินอ่ะโถธรรมดาว่ะมังกรเราไม่ต้องใช้อ่ะก็เลยไม่รู้เอาไปทำไมอ่ะ โอ้โหดู skill จับมันดิ ปุ้ง stun ฉับ เป้งเป้งเป้ง นี่ไงล่ะเป้งไปเอาดิเลอบองแล้วก็ตายเพื่อนลาก่อนเดี๋ยวเราออกตัด sustain แบบว่า800ติดไว้ดีกว่าวะไม่งั้นสู้ไอ้ถอกไม่ไหวนะแล้วต่อไปก็ Cosmic Drive ครับผม Cosmic Drive โอ้โห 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 อย่า อย่าไปไปไปเลี้ยวหน้าไปเพื่อนไป โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอเคสวย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโว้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 ไปแล้วผมไปกันแล้วผมไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยไม่น่าบอกไม่อยากได้เลยเราเสียมังกรรัวๆเลยว่ะ โอ้ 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 โง่โถเอ้ยมุมไม่ได้อีกแล้วโอ้แฟด
Hello, motherfucker.
มุมหมี โอ้สโลไป นี่ล่ะหนีหนีอีกหนีอีกพุ่งใส่ต่อตันมัน เอาเข้าไป double kill คุณผู้ชมตาของเราแล้ว comeback ว่ะ ได้ป่าวะลองดูลองดูเพื่อนใจใจหน่อยใจใจหน่อยโอเคถ้าได้ Baron นี่คือสบายเลยแต่ไม่มี smite นะ <laughs> เฮ้ยโดนลานี่คือโยนป่าวะไม่บอกไม่บอกเพื่อนไม่บอกเพื่อนไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ว่าผมไม่มีอยู่แล้ว smite อะ โอเค ผมได้แล้วครับ Cosmic Drive จริงๆผมอยากได้ blue buff มันวะ ขอร้องเถอะขอ blue buff ได้ไหมคือถ้าผมมี blue buff นี่คือผมจะสบายมากเลยนะ ตันดิตัน พลังเต่าขนองโอ้โหเคี้ยกดเต่าขนองไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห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  โอ้โห ผมบอกเลยรองเท้ารถซีซีนะถ้าไม่ได้ผมไม่รอดอ่ะแป๊บนึงขอเอาบวนโอ้โหเกมนี้มันว่ะวิ่งมันอ่ะ โอ้ตันกูอีกแล้วทีเอฟ มาสิแม่มึงโอ้โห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  ขอโทษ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 โอ้โหวิ่งโคตรมันอ่ะ อยาก13 วิมังกรเกิดว่ะผมต้องสนใจไหมมังกรตัวเนี้ยคุณผู้ชมคิดว่าผมควรต้องสนใจไหมครับผมรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้นะปล่อยให้คนที่มันอยากได้เอา <laughs> ผมไม่อยากได้มังกรตัวนี้เลยวะโอเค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 น่าจะได้ครับ ไม่น่ามีใคร โคตรโยนเลย โอ้ ขึ้นเดี๋ยวอ้อมไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ อะไร นั่น เงอ ป้อมล่างไปเดี๋ยวกูปวดเอง จะ ป้อมล่างไปป้อมล่างไปป้อมล่างไปกูปวดเองกูปวดเองกูปวดเองกูทำได้อาจารย์ กูปวดเองกูปวดเองกูปวดเองกูทำได้กูทำได้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย อะไรกันครับเนี่ยไอ้เหี้ยมันมังกร3ตัวแล้วน่ะมันมังกร3ตัวแล้วน่ะเฮ้ยหรือว่าจริงๆผมควรต้องใช้วะถ้าผมกดนกผมก็จะวิ่งไหวปะวะ ไม่คิดไม่ได้อ่ะเฮ้ยผมต้องใช้มังกรตัวนี้นะเอ้าเฮ้ยผมต้องใช้มังกรตัวนี้นะ ชิบหายแล้วไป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 อุ้ยเดียวหน้าเปิดโคตรสวยอ่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห ผมกล้ารักไก่เผื่อทีเอฟตันไม่ทันโอ้โหโยนโยนสุดท้ายเราต้องขึ้นมาเป็นไอ้ตัดทับเทนอันใหญ่ครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสู้มันไม่ได้ แฟดวะแฟดวะพวกแฟดเลยวะกำลังไปเว้ย ตายเป็นตาย ว้าว้า โอ้ โห เฮียผมว่าผมทำสวยมากเลยนะเมื่อกี้นะเนี่ยแต่มันยังไม่ดีพอว่ะโอ้โห เอา ไม่รอดเพื่อน รองเท้ารถซีซีก็ไม่ช่วยอะไรเออสวยว่ะเรือบอง โซ่สวยว่ะเรือบองสวยว่ะสวยว่ะ เอาว่ะสตันว่ะ เหยียบพื้นไปสวยในที่สุดพี่ก็โยนแล้วสินะเออผมอยากจะเล่นโยนแบบตั้งใจโยนแบบนี้มานานแล้วได้ละเอาต้องเอามังกรตัวนี้นะคือผมต้องใช้ว่ะมังกรตัวนี้ ไม่รอดหรอกไล่ผมไม่ทันหรอกผมเร่งเครื่องแล้วไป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 ป้อมบนเว้ย <laughs> อ้าวไม่มากันด้วยสนุกละเมืองงานนี้ก็มาดิก็มาดิอย่างชอบเลยว่ะก็มาดิก็เอาไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา เออไม่ใช่ปัญหาเอ็นดิเอ็นดิเอ็นดิตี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 เออกูละอย่างชอบเลยก็มาดิ ตันเอาแม่งในบ้านนี่แหละเออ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 มาดิมาดิมาดิถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อ้าวโอ้ย คิมตี คิมตีตายคิมตีแรงยังวะเลอบองสู้มันสู้ สู้ คุณผู้ชมทำไมรู้อะว่าผมเมน Udyr ผมอุตส่าห์ไม่ได้พูดนะเนี่ยโอ้คนดูดูใจตลอดเลยอะเมื่อกี้เกือบพีคเสียงขึ้นไปสูงครับเกือบเจ็บคออีกรอบนึง <coughs> มันว่ะ
Weapons are for the weak.